วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คเมสซี่นะครับทั้ง 3 ร่าง โดยที่งบน้อยน้อยสำหรับคนสายฟรีนะครับ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับ มาเปิดครั้งแรกนะครับใน ID นี้นะครับ งบมีแค่ 300 กว่าเองนะครับ ดูดิครับว่าจะได้ใครครั้งแรกก็อย่างที่รู้นะครับ เกลืออยู่แล้วนะครับ ยังไงก็โอ้โห โอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะเปิดทีละร้อยแล้วได้นะครับ ต่อไปเปิดครั้งที่2นะครับ ดูดิว่ามันจะดวงดีไหมหรือโอ้โห สวยอยู่แล้วนะครับ ดวงอ่ะ ไม่เคยมีอยู่แล้ว เกลือไปกดข้ามเลยปะรอบที่3มาต้องมีหลุดสักตัวแหละ โอ้โห ขาวเลยอย่างนี้ มา ID ที่2มามีงบอยู่400มาครั้งแรก โอ้โห ขาวจั๊วเลยอย่างนี้ เกลือ มารอบที่2ขอละ ไม่ไฟดับอีกโอ้โหขาวจั๊วเกลือ รอบที่3มา ไม่ยอมเว้ยยังไงก็ต้องมา โอ้โห เกลืออีกแล้ว รอบที่4มา ID นี้รอบสุดท้ายละ โอ้โห เกลือ ID สุดท้ายเปิดครั้งเดียวมีอยู่100ทอง มา โอ้โห เกลือแล้วครับวันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าได้นี่โคตรแปลกอ่ะ คือดวงต้องดีอ่ะ สายฟรีบอกเลยอยู่ยากจัด สายเติมคือหวานเจี๊ยบ ยังไงก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย